สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มาทำความเข้าใจ นะเกี่ยวกับการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับมันก็ถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายประเภทอันนี้คือครูยกตัวอย่างรถเล็กๆในบ้านเรานะครับสองจังหวะ สี่จังหวะ อ่าหนึ่งประเภทแล้วนะ อ่านะครับเป็นอะไรครับสายพานเป็นเกียร์ก็อีกหนึ่งประเภท นะครับ เป็นอะไรครับระบายความร้อนด้วยอากาศระบายความร้อนด้วยน้ำหรือใช้ oil cooler ระบายความร้อนก็อีกหนึ่งประเภท นะเดี๋ยวครูขออนุญาตเปรียบเทียบกับสองคันนี้นะครับเราจะได้เข้าใจ เดี๋ยวครูเปรียบเทียบสองคันนะครับคือเป็นรถออโต้เป็นรถสายพานทั้งคู่ เพียงแต่ว่าคันนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศ อีกคันหนึ่งระบายความร้อนด้วยน้ำ นะครับ เวลาเราจะ service เกี่ยวกับเครื่องเนี่ยนะครับต้องมีการถอดฝาเสื้อลูกเนี่ย เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงาน นะครับก็คือครูใช้คำว่าเพื่อความสะดวกนะครับส่วนท่านใดอยากจะรื้อในรถเลยท่านรื้อได้นั่นก็รื้อไปเพื่อความสะดวกเขาก็จะทำการทำไมครับเอาเครื่องกับเฟรมเนี่ยแยกออกจากกัน ในกรณีที่เป็นรถระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์ มันก็จะมีสายไฟมีปลั๊กอะไรแค่ไม่กี่เส้น นะไม่ต้องมานั่งห่วงกังวลอะไรมากมายเลยถอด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 ล้างทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกลับไป นะอันนี้มันจะจบงานได้ง่ายกว่าเราไม่พูดถึงเรื่องของการรออะไหล่เจ้าของยังไม่พร้อมเรื่องทุนทรัพย์ในการซ่อมนะครับเรื่องความสะดวกในการทำงานของช่าง นะ แต่ถ้าเกิดในกรณีเป็นรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วเป็นหัวฉีดนะครับอ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตพาเราไปดูไปชม อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งไว้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่ะขยับเข้าไปอีกหน่อยนึง คันนี้นะครับถ้าติดตามชมคลิปครูมานะครับคันนี้คือมีปัญหาเรื่องขับขี่ไปแล้วเนี่ย ไฟเตือนความร้อนมันโชว์ นะครับ แล้วก็ครูก็ได้ถอดออกมานะครับแล้วก็เจอปัญหาก็คือตัวใบพัดลมเนี่ยมันแตกมันเหลือแต่โคนใบคลีบอะไรคือมันไม่มี แล้วเจ้าของก็แจ้งว่าคันเนี่ยคือเคยเคยให้ช่างเขารื้อมาแล้วครูก็บอกแล้วว่า ถ้าในกรณีรถระบายความร้อนได้น้ำเนี่ยมีปัญหาไฟโชว์เนี่ยเราไม่รู้ว่า เขาประกอบประเก็นอะไรมาถูกยังไงไหมมันเกิดการอุดตัน มันโก่งหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครูเคยพิสูจน์ให้ดูว่าเวลาติดเครื่องเนี่ยเปิดฝาหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีฟองผุดขึ้น ซึ่งนั่นก็แสดงว่า แรงอัดในกระบอกสูบมันเกิดการรั่ว จากนั้นคือครูก็รื้อออกมาเสร็จปั๊บก็มีงานเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือไปรื้อฝั่งชุดข้าง ซึ่งตรงชุดข้างถ้าดูคลิปครูมาท่านก็เจอปัญหาใช่ไหมครับช่างก็ใส่เม็ดมาผิดด้านอีก อ่ะตรงนั้น ครูไม่ได้ถ่ายคลิปนะครูให้โจเขาล้างทำความสะอาดจนชุดข้างนี้ขาวเลยนะครับแล้วก็ประกอบกลับคืนไปทำให้มันถูกต้อง ทีนี้มาเครื่องยนต์ส่วนบนบ้าง นะครับ หม้อน้ำมันเจอคีบใบพัดฟันเนี่ย จนกระทั่งคีบบางส่วนมันบี้แบนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าหลอดน้ำเนี่ยหรือชิวเนี่ยมันจะเกิดการรั่วในอนาคตไหมก็คือเปลี่ยน ไอ้ตรงเปลี่ยนเนี่ยเจ้าของไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบประมาณ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าของพวกนี้เวลาประกอบกับ มันต้องละเอียดมันต้องรอบคอบ ถ้าท่านจะประเภทคือให้ทำไมครับประกอบประกอบประกอบเข้าไปคือครูประกอบได้ แต่พอประกอบไปเสร็จท่านเสียตังค์ซ่อมไปสี่พันห้าพันหมื่นหนึ่ง ความคาดหวังของท่านนะคือมันสูงมากเลยครับ เสียตังค์เท่านี้คืองานต้องออกมาดีเหมือนงานออกรถออกมาจากศูนย์บริการเลยคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกทำงานมันก็ต้องรอบคอบแต่ในเมื่อท่านมาจี้เหลือเกินนะครับ นะช่างเวลาเขารับรถมาซ่อมเขาก็อยากได้ตังค์เร็วๆเขาไม่อยากเอารถมาดองที่ร้านมันเกะกะเขา นะฮะ เนี่ยครูก็เลยไม่ขูดไม่อะไรให้นะครับเพราะปกติเนี่ยคือจะประกอบก็ต้องมานั่งขูดเช็คอะไรให้นะครับ อ่า หม้อน้ำนี่เปลี่ยนใหม่ เสร็จแล้วนะครับคันนี้ก็คือ ตัว ปั๊มน้ำเนี่ย นะครับ มันมีร่องรอยเนี่ยนะครับน้ำมันเครื่องกับน้ำเนี่ยไหลออกมาจากตรงปั๊มน้ำคือซีลปั๊มน้ำมันรั่ว แล้วเมื่อคืนวันจันทร์เมื่อวานครูให้นักศึกษารอบค่ำเนี่ยเขามาหมุนนะครับ เวลาหมุนปั๊มน้ำตัวเก่ากับปั๊มน้ำตัวใหม่เปรียบเทียบเนี่ยปั๊มน้ำตัวเก่าเนี่ยหมุนแล้วมันจะสะดุด นะคนที่คนที่หมุนนะคือคนจะคนจะรู้สึกถึงประสบการณ์ตรงนี้นะครับหมุนแล้วสะดุดแล้วถ้าเกิดหมุนเร็วๆหน่อยเนี่ยมันจะมีเสียงคลืดคลืดคลืด คือเสียงคล้ายๆกับลูกปืนเนี่ย มันเริ่มแตกมันเริ่มเป็นสนิม ต้องเปลี่ยน ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนปั๊มน้ำเขาจะมีโอลิงมาให้ นะแล้วคันเนี้ยอย่างที่ครูอธิบายไปว่าเขาเคยทำมาจากที่อื่น นะ จะเห็นเลยนะครับดำๆเนี่ยก็คือเศษปะเก็นเหลวหรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากาว มันก็ต้องทำไมครับมานั่งขูดเศษกาวเศษปะเก็นเหลวพวกนี้ออก เพราะถ้าเกิดขูดแล้วไม่เกลี้ยงมันลงไปข้างล่างมันก็จะไปอุดตันที่ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องหรือที่เวลาครูสอนนักเรียนเนี่ยครูจะเรียกว่าตะแกรงกรองหยาบขั้นที่หนึ่ง ถ้ามันไปอุดตัน เวลาเราใช้รอบเครื่องยนต์สูงๆปั๊มน้ำมันมันหมุนเร็วความสามารถในการดูดน้ำมันมันจะเยอะขึ้น แต่เนื่องจากตะแกรงกรองหยาบมันสกปรกมันอุดตัน น้ำมันเครื่องมันขึ้นไม่ทันเครื่องยนต์พัง พอเครื่องยนต์พังเสร็จปุ๊บท่านไม่ได้กลับมาแก้กับครู ท่านไปแก้ที่ร้านอื่น ร้านอื่นเขาถอดตะแกรงกรองออกมาไอเศษปะเก็นเหลวเศษกาวเต็มเลย ถามเลยว่า เจ้าของรถจะโทษครูหรือโทษกลับไปที่ไอ้ร้านคนแรก ต้องโทษครูแน่นอนเลยเพราะครูทำเป็นคนล่าสุด เพราะนั้นเวลาขูดคือครูก็ต้องระวังไม่ให้เศษกาวมันร่วงลงไป เสร็จแล้วเมื่อเปลี่ยนตัวปั๊มน้ำใหม่เนี่ยท่านดูนะครับเนี่ย เนี่ยมันโยงกันกี่ท่อ เนี่ยท่อมันโยงกันกี่ท่อ แล้วครูไม่ได้เปลี่ยนท่อให้ใหม่นะครับคือต้องใช้ของเก่าเพราะถ้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยเป็นเงินอีกเท่าไหร่ เมื่อไม่ได้เปลี่ยนท่อใหม่เวลาเราจะใส่กลับเราก็ต้องมาจัดตำแหน่งว่า ใส่ไปแล้วเนี่ยมันซ้ำรอยเดิมมันได้ตำแหน่งเดิมไหม นะเข็มขัดคือครูต้องรัดกลับไปให้ซ้ำรอยเดิมเพื่อมันจะได้แน่นได้กระชับ เสร็จแล้วพอเวลาติดเครื่องก็ต้องมาตรวจสอบมาเช็คว่า มันมีน้ำซึมมันมีน้ำรั่วไหม คือผมรีบผมมีภาระทุกคนมีภาระทุกคนรีบหมดแหละ แล้วถ้าเกิดครูทำงานออกไปแบบรีบๆล่ะครับ เนี่ยสมมุตินะคราวเนี้ยท่านหมดตังไป หกพันห้าร้อย สมมุตินะ หกพันห้าร้อย โอ้ยรีบทำหมดเลยครับปรากฏว่า ท่อยางเนี่ยระหว่างเก่ากับใหม่เราใส่เกิดมันไม่ตรงรอยรัดเข็มขัดไม่ตรงเนี่ยมันเกิดมีน้ำซึมออกมา ไอตอนเราติดเครื่องเนี่ยมันคือแค่แป๊บเดียวแรงดันหรือ pressure มันยังไม่เยอะ แต่พอเดี๋ยวท่านขับขี่ไกลๆเนี่ย แรงดันในระบบมันเยอะขึ้น น้ำมันจะซึมออกมา พอซึมออกมาเสร็จท่านขี่ไปน้ำในระบบมันน้อยลงมันแห้ง ไฟเตือนความร้อนโชว์อีก เนี่ยซ่อมหมดไป หกพันห้าร้อย ซ่อมไม่จบเป็นครูได้ยังไงเป็นช่างจริงหรือเปล่า ซ่อมรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วเคยมีปัญหาไฟเตือนโชว์ มันไม่ใช่ทำไข่เจียวนะครับหรือชงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นะครับ ท่านให้เงินมา พี่ปุ้ยต้องวิ่งไปที่ศูนย์ไปเบิกอะไหล่ศูนย์เพื่อความถูกต้อง เราเราไลน์เราคุยกับศูนย์ก่อนบางอย่างคือศูนย์ไม่แน่ใจเอาตัวอย่างไปดูพี่ปุ้ยวิ่งจากโรงเรียนไปศูนย์เนี่ยประมาณเกือบสิบกิโล เสร็จแล้วก็วิ่งกลับมา ไปกลับปัดเป็นเลขกลมๆยี่สิบโล บางอย่างอะไหล่ศูนย์ไม่มีต้องสั่งพอสั่งต้องวิ่งออกไปเอาใหม่อีกในวันรุ่งขึ้น ไปกลับสองครั้งสี่สิบโล ท่านเร่งรีบท่านต้องการใช้รถด่วนทางศูนย์จะบอกเลยว่าเขาจะมีนะสั่งด่วน พอสั่งด่วนมันจะมีค่าสั่งด่วนครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วแต่มูลค่าสินค้าแล้วแต่ความเร่งรีบ ครูก็ต้องมาเขียนลงไปในใบเสร็จค่าสั่งด่วนอะไร ทำไมต้องมีค่าสั่งด่วนผมเช็คราคามาเท่านี้เลย ท่านเช็คราคามาครับนะฮะถึงได้บอกช่างหลายๆคนก็บอกสมัยนี้ เจ้าของรถหรือลูกค้าเนี่ย มีความรู้ไม่ด้อยไปกว่าช่างนะครับท่านท่านเช็คราคาเข้าไปในอะไรนะ ไปใน part อะไรเขาเนี่ยไปในเพจในเว็บของเขาท่านไปเช็คราคาอะไรท่านรู้ราคาเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ แต่ถามว่า แล้วท่านรู้ราคามาเนี่ยแล้วเวลาโรงเรียนไปซื้อเนี่ย นะฮะ เราต้องเดินทางไปไหมครับ เราต้องเดินทางไป เวลาเดินทางให้ให้พี่ปุ้ยเดินเท้าไปเหรอครับ พี่ปุ้ยต้องขับมอเตอร์ไซค์ไป พี่ปุ้ยขับมอเตอร์ไซค์ไปรถพี่ปุ้ยเติมน้ำเปล่าได้ไหมครับใช้พลังงานไฮโดรเจนไม่ได้พี่ปุ้ยต้องติดเครื่องเติมน้ำมันเบนซินไปกลับไปกลับยี่สิบโล อ่ะสมมุตินะไปกลับใช้น้ำมันไปหนึ่งลิตร อ่ะเผื่อรถติดรถอะไรด้วย พี่ปุ้ยมีความเสี่ยงในการเดินทางต่อการเกิดอุบัติเหตุไหมมี ท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสไลด์ครับท่านรู้เลยอะไรราคาไหลตัวนั้นเท่าโน้นเท่านี้ ท่านเอาเวลาระหว่างรอซ่อมรถท่านไปทำทำมาหากินได้อย่างอื่นแต่ครูต้องมานั่งไอ้เนี่ยครับมานั่งรับผิดชอบรถท่านเนี่ยแต่ละท่อเนี่ยจะต้องใส่ยังไงหนีบยังไงจะซึมจะรั่วนะฮะ รถคันนี้มีปัญหา นะครับ เราเราเปลี่ยนในนี่นะครับเปลี่ยนปั๊มน้ำ ไอ้ตัวเนี้ย วาล์วน้ำหรือเทอร์โมสตัทเนี่ยมันจะสวมกันอยู่อย่างนี้นะครับสวมกันอยู่ พอแกะออกมาเสร็จปั๊บ จากที่เขาเคยไปทำมาก่อนหน้านี้พวก O-ring แต่ละจุดเนี่ย เขาเอาปะเก็นเหลวหรือกาวทามา แล้วไอ O-ring พวกเนี้ยเขาไม่ได้ถูกกับปะเก็นเหลวหรือกาวมันจะบวม พอมันบวมปุ๊บทำอย่างไรครับจะให้งานมันจบเปลี่ยน O-ring ใหม่ เปลี่ยน O-ring ใหม่ไม่เท่าไหร่ต้องมานั่งขูดอะไรครับขูดไอเศษปะเก็นเหลวเศษกาวเนี่ยมันไปค้างอยู่นิดๆหน่อยๆนะใส่ไปแล้วมันไม่สนิทมันก็ซึมมันก็รั่ว วาล์วน้ำหรือเทอร์โมสตัทต้องเอามาตรวจสอบ เวลาจะตรวจสอบก็ต้องทำไมครับถอดท่อยางออก มันใช้มานานมันมีน้ำร้อนวิ่งผ่านมันเป็นพลาสติกมันอาจจะกรอบ คลายถอดไม่ดีวาล์วน้ำแตก ก็ตอนผมขับมามันไม่แตกก็ก็ใช่ครับแต่นี่มันถอดมาซ่อมครับ มันถอดมาซ่อมมันต้องคลายเข็มขัดมันต้องเอามือจับขยับ มันไม่แตกเวลาจะเช็คต้องเอาไปต้มในน้ำร้อน ต้องใช้แก๊สไหมครับต้องเอากาต้มน้ำเสียบไฟฟ้าไหมครับ แล้วก็ต้องดูว่าอุณหภูมิเปิดมันกี่องศาเซลเซียสครูสมมุตินะ เปิดที่แปดสิบห้าองศาเซลเซียส ต้องมีเทอร์โมมิเตอร์หรือมีประหลอดมาเช็ค ขั้นตอนเยอะแยะหมดเลยครับเพื่อจะให้งานมันออกไปแล้วมันถูกต้อง ผมรีบครับผมมีภาระครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่คือครูไม่อยากจะรับซ่อมรถพวกนี้นะครับ ทั้งทั้งที่บอกแล้วว่าที่นี่มันเป็นโรงเรียนไม่ใช่ร้านครูก็มีภาระ นะตอนเอามาท่านบอกท่านไม่รีบหรอกให้ครูทำให้ดีเลยแต่พอรื้อเสร็จปั๊บโอ้ผมต้องรีบใช้ครับผมมีธุระภารกิจครับ ถามเลยคุณมีคนเดียวเหรอคนอื่นเขาไม่มีเหรอครับ ครูสมมุติต่อนะครับรถคันเนี้ย ไฟเตือนความร้อนมันโชว์ ครูก็บอกแล้วว่าฝาเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม เกิดมันโชว์มันร้อนมานานฝาเนี่ยมันอาจจะโก่งบิดเบี้ยว เราดูได้ตาเปล่าบางทีเราดูไม่ออกครูก็ต้องเอาฝาเนี่ยไปส่งโรงกลึง พอไปส่งโรงกลึงถามเลยว่าเอาฝาไปส่งโรงกลึงเนี่ยเหมือนเหมือนคุณเดินเข้าร้านสะดวกซื้อไหมครับเดินเข้าไปเสร็จคุณก็ไปเลือกเลยอยากได้อะไร แล้วคุณก็ไปคิดเงิน ไปที่โรงกลึงโรงกลึงเขามีงานของเขาอยู่เขามีคิว แล้วไอ้งานตรงเนี้ยมันงานเศษเงินของโรงกลึงเขาเขามีงานรถยนต์รถกระบะงานใหญ่ๆมูลค่างานเขามันสูงกว่า ไปคือคุณต้องรอคิว บางโรงกลึงพอไปงานเล็กๆคือเขาไม่รับ ครูสมมุตินะโรงกลึงนี้รับที่ปุ้ยไปตอนเก้าโมงเช้าเขาบอกนู่นเขาทำให้ตอนบ่ายสาม นะให้เช็คก่อนว่า ฝาเนี่ย โกงหรือไม่โกงแค่เช็ค สมมุติพอเช็คเสร็จฝาโกง โรงกลึงต้องแจ้งกลับมาที่ครูครูต้องแจ้งกลับไปที่เจ้าของว่าฝาโกง พอฝาโกงคุณจะปาดฝาใสฝาหรือคุณจะเบิกฝาใหม่ ต้องมีการติดต่อสื่อสาร เกิดสมมุติว่าถ้าครูไปตัดสินเองเลยปาดฝา พอปาดปุ๊บสี่จังหวะปัญหามันเยอะพอปาดฝาเหมือนฝามันเตี้ยลงมันก็จะส่งผลให้โซ่ราวลิ้นเนี่ยหย่อนหรือตกลงกว่าเดิม มีโอกาสที่วาล์วจะชนกับหัวลูกสูบเพราะฝาโดนปาด แรงอัดกำลังอัดในกระบอกสูบสูงขึ้น ความร้อนจะมาเร็วขึ้นเสียงเคเครื่องยนต์จะมากขึ้น ปัญหาตามมาแต่ค่าใช้จ่ายมันถูก แต่ถ้าเกิดครูตัดสินใจว่าเปลี่ยนฝาแม่งเลยเดี๋ยวครูสมมุติราคาฝานะครูก็ไม่รู้หรอกสมมุติราคา สองพัน พอครูเปลี่ยนฝาไปให้ สองพัน เสร็จฝาสูบใหม่บ่าวาล์วใหม่แต่ไอ้วาล์วเก่าเนี่ยมันเป็นรอยกับบ่าวาล์วฝาฝาเดิมต้องทำไมครับต้องบดวาล์วใหม่เพราะบดวาล์วที่โรงเรียนเราไม่ได้ใช้สว่านปั่นนะครับ ที่โรงเรียนเคาะกับเอามือปั่นอย่างนี้ ผมต้องรีบใช้ผมต้องรีบใช้ได้ครับเดี๋ยวให้ไปโรงกลึงครับ เอาวาล์วไปให้โรงกลึงปรับหน้าตัวละเท่าไหร่ตัวละแปดสิบร้อยหนึ่งก็ว่ากันไป มันไม่ใช่ ฉีกซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วเทใส่ชามแล้วเติมน้ำร้อนแล้วใส่เครื่องปรุงนะครับ ทำรถท่านเสียตังไปตั้งหลายพันบาททำไม่ดีมาคนที่โดนด่าก็ครูครูก็หมาตัวหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า บอกบอกออกสื่อตรงนี้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับท่านใดเอารถมาขอรับบริการเนี่ย วันที่คุยกันท่านบอกท่านไม่รีบ พอลงมือทำค้นหาปัญหาเสร็จท่านบอกท่านมีภาระ ท่านอย่าเอามาเลยนะครับ ท่านคิดว่าช่างร้านไหนที่ไหนเขาฝีมือดีเขาเขาเก่งเขาทำงานได้เรียบร้อยท่านก็ไปทำที่ร้านนั้นครับ งานเก่าครูมีเนี่ยของคนรู้จักนะ จี ที โอ อ่ะที่ว่ารถห้าเกียร์หรือเกียร์เดียวเนี่ยจะประกอบฝาครอบคลัตช์ยังไม่ได้ประกอบ เค อาร์ จะประกอบคลัตช์ประกอบเสื้อลูกยังไม่ได้ทำดีมคุรุสุภาคันขาวยังไม่ได้ใส่เสื้อ ที่มาทำให้ก่อนเนี่ยหลายๆคันเนี่ยคือครูรัดคิวมาให้ นะจะได้เข้าใจนะครับ คนซ่อม คนที่เขาทำงานแล้วรับผิดชอบเขาไม่ได้ทำงานแบบลวกๆเล็กๆน้อยๆเขาต้องมาตรวจสอบให้ ท่านเร่งมาเดี๋ยวครูเร่งมือให้ก็ได้แต่เขียนเขียนไว้ที่ท้ายใบเสร็จว่า ไม่รับผิดชอบผลงานที่ทำทุกกรณี เอาไหมครับ อ่า เดี๋ยวครูให้ดูต่อนะ คันนี้นะครับ เปลี่ยนอะไรประเก็นตีนเสื้อ ประเก็นฝาสูบ ซีลก้านวาล์วเปลี่ยนใหม่ให้พี่ปุ้ยมาบดวาล์วเมื่อคืนเขา test กับรอบค่ำไม่รั่วประกอบ ประกอบเสร็จครูต้องมานั่งขันปอนให้ แล้วเวลาขันครูก็ไม่ได้กวดทีเดียวนะครับครูทยอยแบ่งทั้งหมดห้าเที่ยวขันทะแยงทะแยงนี่ ข้างๆขันปอนให้หมด เสร็จแล้วมาตั้ง timing ตั้งโซ่ timing ตั้งโซ่ timing เสร็จมาทำการตั้งระยะห่างวาล์วใช้ใบ feeler gauge ไม่ได้ใช้ feeler กะ มานั่งขูดเศษประเก็นเนี่ยมานั่งตรวจสอบเนี่ยอะไรพลาสติกอะไรมันแลบมันยื่นออกมาก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะครูให้ดูต่อตรงนี้ตอนทำคลิปครูให้ดูไปทีแล้วนะครับ ขออนุญาตนะเดี๋ยวมาจายนี่หน่อยนะครับ อ่าช่วงนี้จะกระเทือนหน่อยนะครูจะปรับขาตั้งกล้อง อ่าเดี๋ยวครูจะขยับเข้าไปใกล้ๆ จากที่ครูบอกไปนะคะว่าคันเนี้ย ลูกสูบแหวนก้านไม่ได้เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นไม่ได้เปลี่ยนสะพานรองโซ่สะพานกดโซ่ไม่ได้เปลี่ยน แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมลองดูนะครับในฝาสูบเนี่ย ท่านจะเห็นว่ามันเป็นคราบเขม่าเป็นแผ่นๆเนี่ยเหมือนคราบหินปูนเนี่ย คือปกติพี่ปุ้ยเนี่ยจะล้างเกลี้ยงมากเลยจะไม่มีเลยนะครับเนี่ยเป็นแผ่นเป็นคราบเลย ครูบอกพี่ปุ้ยเลยในเมื่อเขาเร่งมานะครับพี่ปุ้ยก็เอาแค่ล้างแค่ให้มันให้มันดูดี ปัญหามันมีมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับพอมาถึงเราเราต้องแก้ไขและทำทีเดียวแล้วให้มันจบ แต่ในเมื่อท่านไม่ได้ให้เวลานะครับท่านเร่งเหลือเกินเนี่ยนะครับเนี่ย เป็นคราบดำๆเลยนะครับเหมือนมันไหม้อะมันร้อนจัดจนมันไหม้เนี่ย ท่านเคยเห็นกระทะมันไหม้ไหมล่ะครับเนี่ยเป็นคราบอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอเวลานั่นมันจะล่อนลงไปแล้วจะผสมกับน้ำมันเครื่องแล้วจะไปตันที่ตะแกรงกรอง นะแล้วเดี๋ยวในอนาคตจะมีปัญหาเกิดขึ้นครับไอ้ตะแกรงกรองหยาบสกปรกอุดตัน เสร็จแล้วครูไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรนะในนี้นะเปลี่ยนแค่อะไรครับปะเกนตีนปะเกนฝาซีลก้านวาล์วสองตัว ลูกสูบแหวนมาขัดทำความสะอาดเวลาประกอบจัดตำแหน่งปากแหวนให้ตามมาตรฐานอ่ะท่านดูนะดูที่กระเดื่องไอเสียก่อน ท่านดูที่กระเดื่องเห็นอะไรไหมเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวครูขยับให้ท่านฟังเสียงเลยนะ เนี่ยถ้าอยู่ตรงเนี้ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเลยนะครับอ่ะ ไอ ดี ครับ ไอ ดี ท่านดูนะในกระเดื่อง ไอ ดี กระเดื่องแต่ละตัวจะมีลูกปืนอยู่สองจุดคือหนึ่งตรงตัว roller นี่ตรงตัว roller มีลูกปืนอยู่ สองตรงแกนมีลูกปืนอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนกระเดื่องไม่ได้เปลี่ยนสลักหรือแกนไม่ได้เปลี่ยนฝา เดี๋ยวพอส่งเครื่องคืนปุ๊บ เนี่ยเสียเสียตังค์ทำไปนะครับทำไมเครื่องไม่เงียบเลย เงียบได้ไงครับก็ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรพวกนี้ครับผมแค่มาเปลี่ยนประเก็นตีนประเก็นฝาซีลบดวาล์วให้เพื่อจะดูว่าตรวจสอบว่าฝามันโก่งลูกมันติดตายแหวนมันติดตายหรือเปล่า ชัดเจนไหมครับ เนี่ย ไปทำไปทำเครื่องกับอาจารย์พรเทพมาเครื่องไม่เงียบเลย เวลาเราพูดเราพูดความจริงเนี่ยว่ามาทำเนี่ยเขาเปลี่ยนอะไร ถ้าเกิดว่าครูบอกว่าครูเปลี่ยนกระเดื่องเปลี่ยนสลักเปลี่ยนฝาเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกสูบอันนั้นไม่เงียบ อันนั้นค่อยมาว่ากันแต่นี่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ไม่ได้เปลี่ยน เนี่ยท่านผู้ชมดูนะนี่ชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับ ไอเสียกระเดื่องไอเสียกระเดื่องไอดีนี่ เห็นไหมครับ ขนาดครูดูอยู่ตรงนี้คือครูยังเห็นเลยว่าไอ้ความกว้างของร่องใส่กระเดื่องเนี่ยมันเป็นมันเนี่ยมันบานออกมาครับเพราะมันจะเจอตัวกระเดื่องกระดกไปกระดกมามันบาน พอมันห่างมากๆเข้าเวลามันทำมันยิ่งคอนพอมันยิ่งคอนปุ๊บไอ้ตัวกระเดื่องเป็นเหล็กแต่ไอ้ตัวฝาตรงนี้เป็นอลูมิเนียมเหล็กมันจะไปเสียดสีกับอลูมิเนียมแล้วมันยิ่งสึก พอมันสึกมันจะกลายเป็นผงอลูมิเนียมไหลไปกับน้ำมันเครื่องแล้วไปตันที่ตะแกรงกรองหยาบ ชัดเจนไหมครับอ่า ครูให้ดูต่อ ขออนุญาตตั้งขาตั้งกล้องใหม่นะครับ สั่นนิดนึงนะ เอาเอาเฉพาะแค่ตรงฝั่งนี้นะ ท่านดูนะครับ service รถระบายความร้อนด้วยน้ำรถออโต้แล้วเป็นหัวฉีดท่านดูนะครับ ปลั๊กปลดกี่ปลั๊กครับเนี่ย เดี๋ยวครูนับให้ดูฝั่งนี้นะ เอาตรงตรงนี้เลยนะ ปลั๊กหนึ่งปลั๊กเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ปลั๊กสอง สาม สี่สายกาวห้าหก ตรงนี้หกปลั๊กแล้วนะครับหกปลั๊ก อ่า มาฝั่งนี้อีกครับ ปลั๊กหัวฉีดเจ็ด ปลั๊กเรือนลิ้นเร่งแปด ปลั๊ก ไอ เอ ซี วี เก้า ปลั๊กออกซิเจนเซนเซอร์ สายคอย ต้องถอดเพื่อความสะดวกในการทำงาน ลดปัญหาสายขาด มันใช้งานมานานปลั๊กมันกรอบปลั๊กมันแตกซวยแค่บีบจะปลดตัวปลดล็อกตัวปลดล็อกแตก เวลาปฏิบัติงาน เวลาปฏิบัติงานต้องระวังครับต้องเอาสายพวกนี้หลบเอามาวางไว้กับพื้นเดี๋ยวครูพี่ปุ้ยลูกศิษย์เดินเหยียบปลั๊กเขาแตกต้องระวังไปหมดเลยครับมันโคตรหยุมหยิมเลยครับเนี่ย ผมผมทำนูโวครับครึ่งวันวันหนึ่งก็เสร็จ มันระบายความร้อนด้วยอากาศมันไม่ต้องมานั่งห่วงเนี่ยท่านดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยที่ครูเนี่ยจะเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนปั๊มน้ำเนี่ย กี่ท่อกี่จุด นะแล้วอันนี้แค่รถเล็กๆสูบเดียวนะยิ่งไปเจอรถหลายสูบแล้วยิ่งไปเจอรถประเภท รื้อมาหลายรอบไม่จบแล้วมันช้ำพอถึงเวลาพวกท่อยางพวกนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย ซ่อมแพง นะหนักใจหัวจะปวด นั้นก่อนจบคลิป นะครับ บางอย่างท่านมีเงินนะครับเงินก็ไม่สามารถซื้อทุกอย่างภายในเวลาจำกัดได้ นะบางอย่างนะครับท่านไม่สามารถซื้อมันได้มันต้องใช้เวลาอยากได้ผลงานดีก็ต้องให้เวลาช่างเขาทำด้วย โอเคนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ท่านที่จะเอารถมาซ่อม ท่านจะต้องเผื่อเวลาด้วย รถมันมีปัญหาอะไรจุกจิกทำตรงนี้ไม่จบมันต้องไปแก้อีกจุดหนึ่ง จะได้เข้าใจกันอย่างถูกต้อง นะ ก็ขอขอบคุณท่าน ที่ฟังคลิปครูบ่นคลิปนี้จนจบ นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ